วันนี้เราจะมาทายคำอะไรเอ่ยแตก หัวแตกได้ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
เจ้าหัวแตกเตี่ย
จ้า
ตาแตกค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
นั่นเอาแม่มันอยู่น้ำเออ
ตาแตกสิ ตาแตกแล้วนี่แก้มแตกจ้าแก้มแตกมีบอ
ยังไม่มีค่ะ
แก้มกับมีอยู่ดิมันแตกย้ำหนาวแหม่แตกเบิดเด้
มี ขาแตกค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ย
เอา มันเกิด
ขาแตกแล้วสิ
แตกกันเออ
โปรตีนแตกเลยจ้าโปรตีนก็แตก
เป็นยังคือแตก
ย่างเตะตัวแล้วจ้า
ยังไม่มีค่ะ
ต
มันยังแตกเนาะบัดนี้ในตู้เฮากับบ่มีหม่องแตกใส่แตกมีบ่ค่ะ
ี <laughs> จ้า
ยังไม่มีค่ะ
เอาตี้ล่ะไม่ไงเรียน คิดบ่ออก
ใจแตกมีบ่ค่ะใจแตกค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
แตกว่ามีเลย
คันสั้นก็เป็นตรงรอบอื่นถังแตกมีบ่ค่ะ
อะไรนะคะ
ถังแตก
ว้าวมีสามค่ะยายเป
เหรอ
เออเขาเอารอบนอกมองรอดมูนี่มันบ่มีแล้ว
ดี
อือ
อืม
อุ้ย
ไปเอาอยู่พุ่นไกลๆพุ่น
หนีขอติด มันนี่สิแม่นแนวอื่นแตกได้บานนี่
อืม
เมียมเอาลูกเทิงพุ่นวะโอ้
ไม่ถูกค่ะ
เขียวโอ
โอ้
กติกาคืออะไรคะยาย
แตกสองแตกสามได้หมดเลยค่ะ
โอเคค่ะแต่ไม่มีอันได้ค่ะ
เอาเลยเอา
โอ้ ยเรียนคือละเอา
เออ
มาค่ะยายเลี่ยน
ถ้าอย่างนั้นก็ ถ่านแตกมีไหมคะถ่านไฟแตกค่ะ
เอา
อ้าอ้าอ้าตึงตึง
โอ้เมื่อนั้นเพิ่นถือทานไฟลวกเพิ่นขึ้นพ่อ
เออ
ทำไมยายเลี่ยนรู้
โอ้ยดังถ่านทุกวันมันแตกใส่ทุกวันเลยค่ะ หน้าเป็นแผลหมดแล้วนี่ หนึ่งสอง สาม สามมีแต่สีเขียวเลย
รางวัลยังไม่ออกเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ
อีหยังแตกแล้วแควกระแตก
เออแตกหมดนั่นแหละเธอ
อะไรคะตอบได้เลยค่ะ
เอ่อ อีหยังแตกบันตัวแตก
ยังไม่มีค่ะ
ตัวแตกกี่เธอ
มันก็แตกอีดีเนาะอืม
ปากแตกเอาไปหรือยังคะปากแตกอะ
ไม่มีค่ะ
ปากกับบ่มี
อืม
มานี่
อื
พูดแล้ว
ม อ่า
พูดแล้วพูดแล้ว
ตีนแตกค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เออแม่ยังสิแตกอีกบานนี่เอา
อะไรคะ
โอ้ย
อะไร
อันนี้แตกมีบ่คะลูกโป่งแตกไหมคะลูกโป่งไอ้ลูกโป่งแตก
อีหยังล่ะ
สี่เลยค่ะ
ว้ายสี่เลยเหรอสี่เลยเหรอ
ชนะเองนะคะ
เออ
หลีกนะเธอ
เล่นทุกวัน
คิดบ่ออก
หลีกนะจ๊ะ หนึ่งอ้าว <laughs> สอง
เอ้าโมมี่ก็ติดจงไว้ตารางวัน
สามเอา
ไม่ถูกค่ะอีกสุดท้าย
สี่โอ้ยไม่ได้เลยเธอมีแต่ไม่ได้สักดอกเลยค่ะ
ได้บ่
ต่อค่ะ
ได้แต่เขียวจ้ะ
โอ่งแตกมีไหมคะ
มีค่ะ
อือบ่มีเรียน
โอ่งแตกไม่มีเหรอ
อือ
ส้วมแตกนี่บ่ค่ะส้วมแตกค่ะ
มีค่ะมาเห็น
เรียนเรียน
อุ้ยเหรอ
ให้มันมีแนวหอมจักหน่อยแน่เถอะ
นี่ไปฉันไป
คอยเหลียวเบิ่งอยู่นี่หมู่เฮามีแต่แนวเหม็นๆเด้อเดี๋ยวนี้ยางแตกค่ะ
ไม่มีค่ะ
ยางแตกว่ามี
ขี้ข้านปะ
อู้เอา
เออ เออ
สิคันปะเปลี่ยนอย่างเดียวค่ะ
ไปเถอะ
น่ะ
ท่อน้ำแตกนี่บ่ค่ะท่อแตกค่ะ
มีสามค่ะ
ว้ายท่อแตกมีเฉย
อ่าประสบการณ์หลายตัวนี้ของ
เธอเรียกไกลๆนะ เผื่อมันไม่แม่น
แดงหนึ่งออก
หนึ่ง สองโอ้ย ชมพู
แดงชมพู
แดงชมพูแดงชมพูเอามาก่อนนะ
เอาหลักฐานมาค่ะ
อย่าไปนั่งเตะนั่นเด้อไปแล้วบัดนี้กู
หลักฐานอยู่ไหนคะ ไปแล้วค่ะมาแล้วนะคะอยู่ไกลจ้า
ระวังมันสิเตะ
สีแดงกับสีชมพูอะตึงอะตึงตึง
ยื่นเลยค่ะ
โอ้โอ้
ว้าว ห้าร้อยแตกอีกตึงตึงเฮ้ยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกใบที่สองฉันอยู่ไหนเอามา เอ้ยว้ายจะห้าร้อยห้าสิบตึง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 
มาค่ะยายแป้
โอ้ยสมองค่อยกลับด้านแล้ว เส้นเลือดแตกค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มันเนี่ยมันยังแตกเออเดี๋ยวนี้เส้นเลือดเริ่มสิแตกแล้ว
โอ้เส้นเลือดแตกเนอะ โอ้ย อ่านถ้วยแตกจ้าถ้วยแตกมีบ่ค่ะถ้วยกระแตกอยู่เด้
ไม่มีค่ะ
ล่างถ้วยแบบว่าหลุดมือดูกระเบื้องน่ะ
แม่นแล้วแต่พ่ออยู่นี่ถวยคอยไปใส่เบิด บัดได้แท้ไม่ใช่ต้องเรียน
ล่างหลุดมือใบแตกวันนั้นถ้วยกระเบื้องแตกเอาแตกเอาจ้า
โอ้ยขอยเศร้าซื้อแล้วค่ะ คอยบ่ซื้อไม่อีกดอกเอ่อ อีหยังแตกเนาะบาทนี่ ท่อแตกเอาไปไปคะมีบ่คะท่อแตก
เอาแล้วค่ะ
ยายเลี่ยนเอาไปแล้ว
เออเอาเจ้าเอาไปซะคันเลียนคอยปวดหัวบ่แล้วเดี๋ยวนี้
ผู้เรียนต่อไปแล้วจ้า ค่ะ
อืม
ข้าสั้นกะสิ เอา อัน เอาเอาเดี๋ยวเด้อขึ้นหาก่อนมันมันมีหลายอยู่แตกอยู่รอแถวนี้ล่ะค่ะ
มันหยังแตก
เอา ลังเทีย
เหนียวแตกวะ
เอา
หยังแตก
อย่าบอกว่าสิแตก
ค่อยวัดมาได้ค่อยวัดมาได้ค่อยปวดแห้งๆค่อยเข่าบ่ทันแหม่
มันหยัง
อะไรคะ
ค่อยกะขี้แตก ขี้แตก ขี้แตกนี่วะค่ะโอ้ยขี้แตกอยู่เด้ค่อยเจ็บแห้ง้
ว่าแล ว
ยายแปรบอกว่าอย่าบอกเรื่องเงี้ยวมันสิเงี้ยวแตกค่ะ
ค่อยเข่าบ่ทันน่ะ ดี โอ้มันขี้แตกอีหลี
ว่าแล้ว อยู่ในร่างกายเรา เงี้ยวกระแตกโอ้ เห็นบักม่วงแล้วน้ำลายแตกนี่บ่คะ
ค่ะสี่สี่แล้วค่ะยายแปร
นั่น เห็นบ่บักม่วงตั้งโคโลอยู่หั่น
ดี
ว้ายสีละคะ
ค่ะ
ด
อุ้ยีอื้อให้ค่อยเช็ดน้ำพริกปลาหวาน
ป้าได้ฮอดสี่
โอ้ยยายแปรได้สี่
ในสีนะคะ
มาค่ะ
ได้สี่แล้ว
ให้ค่อยสีน้ำยักเทียนเนี่ย
จ้าสี่เลยจ้า
สีส้มมาค่ะ
ส้ม เหลือง
มาค่ะและอีกสีหนึ่ง
สอง
อยู่ใส่เนาะ
หาให้เจอ
สาม
โอ้ย
ไม่ได้อีกสีเดียวสุดท้าย
สี่
เขียว
อ่าได้สองสีค่ะ
ได้เหลืองกับส้มนะคะ
แสดงว่า อีก หนึ่งลูกนะคะ
โอ้กินยากกินแค้นแท้ โอ้
โอ้แดงอยู่ค่ะ
โอ้
โอ้
ร้อยยี่สิบไม่ไปไหนเอาแม่เลี้ยนเจ้า
อย่าบอกกันค่ะ
อะไรแตกคะยายเลี่ยน
น้ำแตกน้ำแตกโอ้ ขอโทษนะคะน้ำแตกน้ำแตนแล้วแยกทางน้ำแตกแล้วแยกทางเอาไหมคะมีไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
น้ำแตกแล้วก็แยกทาง
เลี้ยนเจ้าได้มาแต่ใส่น้ำแตกแยกทาง
โอ้ยข่อยเคยได้ยินเนาะเขาก็ว่าน้ำรวดแล้วพาข่อยว่าเนาะ <laughs> ข่อยเคยได้ยินตัว
ค่ะยังไม่มีค่ะ
อีพ่ออีแม่เอ้ยเขาค่อยๆก็ไปบ่ถือคือกันเลยเว้ยน้ำแตกแล้วแยกทางแล้วไปได้ยินมาแต่ใส่ไส้แตก
ยังไม่มีจ้ะ
อืม
ใส่แตกบ่มี
อือ
ห่วยมานี่กันสิ
ฮะ
แตก
อีหยังแตกอีกบัด
ยังแตกอีกมัน
อย่ามาขี่แตกอีกแล้วมันขี่แล้วเหม็น
โคตรแตก
อะไรนะคะ
โตแตก
โอ๊ย ถ่ายไปไม่มีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวจะใบ้ให้ค่ะอยู่วัดมาอยู่วัดค่ะ
ตะบะแตกค่ะ
ถูก
โอ้เก่งจังเลยเธอ
ก็เป็นสิท้ายมาถวยยุสวัดแตกแล้ว
เธอเก่งมาก
กี่ดอกคะ
จ้าค่ะ
เลย
อืม
เก่งจริงๆจ้า
เพราะว่าข่อยข่อยก็ขึ้นว่าอยู่กับข่อยไปวัดยามไหนก็แตกยามนั่นนะ
ตะบาดแตกจ้า
อยู่ไหนเล่น
เลือกเอาให้ถูกนะเธอ
โอ้
จบค่ะ
โอ้เก่งจริงๆเธอเก่งมากๆเลยเธอเก่งจริงๆจัง <laughs> โอ้
ว้า
เก่งจังเลย
ย
เฮ้ยจะฟังเลยหาอะไรตึงตึงตึงเลยไหม